คือพวกผม came up with the idea ที่ว่าจะเล่น Ready or Not ด้วยปืนพก หรือว่าอาวุธ non lethal เท่านั้นครับ แล้วก็ใส่แค่ stab vest ครับ
เรา
P90ครับเป็นปืนพกป่ะ
ตามโครงการก็ใช่
<laughs> ปืนผมก็เป็น ก๊อกเพราะว่า waifu ผมใช้ก๊อก
ไอ้เชี่ยใครว่าการันตั้มบอกว่า
<laughs> waifu พี่นี่แบบ กล้ามเยอะดีครับ แค่น้อยเขาพกโล่กันไหมครับ
ไม่ห้าม
โอเค
ทุกคนครับเอาเกาะออกเอาสแต็ปเวสมาครับทุกคนมารวมกันครับ
แบบหนึ่งพี่เซฟกำลังกินเตาบิน
ยินดีต้อนรับสู่สน.บริคำไซกดให้อ้ายหน่อยอ้ายบอกเป็นคอม
เร็วๆนี้ผมว่าถ้าเกิดผลงานเราดีเขาส่ง
อ่า
agent จากจีนมาป่ะครับ ที่จะแสดงนำโดยแจ็คกี้แชนอะไรเงี้ย
เรื่องอะไรวะ
เหม็นเกียร์
Rush Hour ไอ้สัส
พี่แน่ใจเหรอพี่เอาลูกโม่มาเนี่ย
แน่นอนไซบาเรียวรู้จักปะ
ซาเอบะเบียว
LSPD นี่ย่อมาจากอะไรครับ
101 Police Department
ไปครับ
ไปบึงแน่บึงแน่
ล็อกก่อนไหมหรือเข้าไปเลย
เอามาเลยเราเป็น
ได้ได้ได้
โอ้โห
เฮ้ยเอามา บึงแน่บึงแน่
เฮ้ยเอาเลยครับพี่
โอ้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 
เขาตายยัง
โอ้
พี่ยิงเขาเลยเหรอ
ทำไม
เรียบร้อย
เฮ้ยกูเอา beanbag ยิงทำไมมันตายวะ
พี่อย่ายิงที่ผม
ไอ้
เมื่อคุณหยิบ airsoft มาผิดกระบอก
ไอเอา beanbag ยิงนะไอไม่รู้ไอว่าเป็นคอม
โอเคสิ
พร้อม
เดี๋ยว
ไป
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
วิ แค่ เฮ้ย เอ้ยพลเรือนเย็นโอ้โหแม่งเต้นเลยสัตว์โอเค
จับแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
จับแล้วครับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด ทุกคำที่พูดใช้ในชั้นศาล
พูด คุณมีสิทธิ์จะจ้างทนายถ้าคุณเป็นทนายทางการจะหาทนายที่ป่วยสุดให้คุณเองเอามาจากร้านเทาเออร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปืน
โอ้ยโอ้ย
ปืน ปืนโอ้โหปืนแรงสัตว์ปืนปืนปืน
โอ้มันวางปืนแล้วแต่ผมซ้ำวันนี้ถือว่าผมจะโดนป่ะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาปืนยัดมือแล้วไปเข็นแรงงานดีๆแล้วกัน
โอเคครับ
แล้วเขาตายหรือยังครับ
เนี่ยครับตายยังไงก็ตายครับพี่
โอเคครับ
ไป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 
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่ครับเรามาเล่นตำรวจธรรมดาไม่ใช่ครับพี่
ครับครับครับ
ใช่กูรู้จักว่า Lethal Weapon อ่ะรู้จักว่าเมลกิฟสันนะรู้จักไหม
เมลกิฟสันนี่หมายถึงที่ขับรถบนทางหลวงอะ
เฮ้ย
ปืนปืน
เขาตายแล้วพี่เขาตายแล้วครับพี่
กูรู้ปิดประตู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 
โอเค ผมจะมาศพเขาโอ้ไอสัตว์มึงปิดประตูเพื่อจะมีทชิ่ง
ประตูเพื่อ <laughs> ประตูเพื่ออย่างนี้
พี่ครับมันยิงหมา
อ่ะต่อ ในครัวในครัว
โอ้ โอ้กูโดนโจรยิงหมายิงโอ้โอ้
โอ้
โอ้
อ๋อเรามีแขนล่วงเปลี่ยน
loading loading
ผมพันแผลแป๊บหนึ่ง โอเคลงพี่กุ๊กครับพี่กุ๊กก้มลงครับพลเรือนอ๋อ โอ้ผมยิงทะลุโดนพลเรือนครับ
เว้ย
เออยังไม่ตาย
เล่นดีๆตั้งใจหน่อยแข่น้อยนี่ตามพญาแข่มาตามอ้ายมาอ้ายเคยอ้ายมีประสบการณ์เนี่ยดูนะไอ้ปักแข่น้อยนี่ดูนะบางหำยิงงี้นะเดี๋ยวไกลกั้นใจนะหลับตากลางขานี่อย่างงี้โอเคไหมโอ้ โอ้ โอ้ไม่เป็นไรกินลาบบ่อย
<laughs> กินเหล้าแล้วมันช่วยเหรอครับพี่
ก็ป้องกันการกินอาหารเผ็ดไง
พี่ครับจะใช้ตีโฟทำเหี้ยอะไรเยอะแยะไอ้สัส
มีคนไม่รวย
คุณครับพลเรือนครับ ลงครับพลเรือนนั่งลงครับพลเรือน
นอนลงไอ้เหี้ยนอน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกูอยู่กู
ครับ
ไม่เป็นไร357
ผมเวทอีกทางแล้ว
รับทราบครับห้องฟรีที่เอาไว้แช่ศพที่พี่อู๋ฆ่าตอนนี้ก็ปลอดภัยครับ
รับทราบรับทราบ แล้วประตูมันจะบัก
เฮ้ย ปืนยิงก่อนแล้วค่อยเรียกปืน
เข้าไปแล้ว เข้าไปเลยเข้าไปเลยเคยรู้ว่าลิกคนมหาการอะ
โอ้เฮีย
อัพ
โอเคครับลอยห้องลอย
ปืนปืน
โอ เค
ปืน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 โอ้ไอ้เหี้ยทีคิวโอ้เจ็บ
ไปเลยไปเลย คอนแทคไว้
โอเค
ล้างล้าง
โอ้เย่
ปืนปืนเอามา
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ผมยิงเข้าคอเลยว่ะ
เฮ้ยจริงเนี่ยเป้าอันนี้เป็นเป้ารุ่นใหม่เนี่ยยิงตอบกลับได้
อ้อ
กูไม่เอาลูกโม่มาแล้วไอ้เหี้ยกว่ามันจะลากไกลไอชิบหายเราเน้นจับไปนะครับรอบนี้นะ
ผมอยากลองใช้ taser ดูนะ
เอาว่า
<laughs>
โอเคใช้ beanbag แล้วก็ taser กับ riot shield ถือว่า work ไหมครับ
มึงหยุดเอามึงช่วยเก็บเราชีไว้ที่บ้านนะขอบคุณมาก
เฮ้ยประตูมันเปิดแล้วประตูมันเปิดอยู่แล้ว
มาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยุ่งเว้ยเว้ยเว้ยกูกลัวหน้าต่างสองประตูให้กูสองประตูให้พร้อมพร้อมพร้อม
อะไรวะ ประตูมันก็ปิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยเปิดอยู่แล้วไอ้สัตว์พูดผิด
สงสารประตูอะไรเงี้ย
เอ้ยปืน
Taser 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 โอ้ยโอ้ยยิงกูยิงเลยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเยอะเลย taser มัน taser มัน
เฮ้ยมันมอบเลยว่ะ มันมอบเลยว่ะ
มีคนมีคน
taser taser taser
มีคน loading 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 loading
Taser taser taser
โล taser โล taser แป๊บนึง
ลุยลุย
อีคิวก่อน
taser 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 taser
โอ้เออกูขอโทษ
ไอ้เหี้ย beanbag ว่ะไอ้เหี้ยแม่งล่วงเลยว่ะ
เรื่องมันยาวไอ้เหี้ยขอโทษ
มึงมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเลยน่าส้นตีน
ผู้ต้องสงสัยล้ม เซฟปอนมาแล้วผู้ต้องสงสัยล้มปอนเร็วเร็วเคลียร์
ฮะ
please stand clear of the patient
ปั๊มหัวใจ
มันตายไปแล้ว
พี่ครับ
เบาๆค่อยๆนะลองส่องศัตรูนะระวังนะค่อยๆนะเดี๋ยวมันรู้
taser taser taser
ข้างนอกข้างนอก
โอ้ไอ้เหี้ย taser แม่งมันยิงกูเลยว่ะ
โอ้ย
กูไม่เห็น
สมนะ มันมอบครับพี่
เซฟมึงไปแข่งเพนบอลเหรอ
ไปพี่เข้าซ้ายผมเข้าขวาช็อตมาอีกทีหนึ่งก่อนเลยนี่
<laughs> ชาวบ้านชาว บ้าน
Taser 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 taser
taser taser อ้าว
มันมอบแล้วมันมอบแล้ว
มันแป๊กอ่ะ
โอเคเรียบร้อยครับสวยงามเราเก่งมาก
ว้าอ๋อ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยต่อไปเราจะไปหยุด mass shooting ในการใช้อาวุธ lethal 100%กันนะ
โอเคแล้วผ
พี่เขาเรื่องที่มันยากอยู่แล้วพี่ยังทำให้มันยากกว่าเดิมอีก
มใส่เกราะได้หรือยังครับ
ไม่ได้ครับเราจะมีพลเรือนตายกี่คนครับพี่
ไม่รู้อะคือทุกครั้งที่กูใช้ beanbag มันมีคนตายอะไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน
พี่ก็หยุดยิงหัวมันดิไอ้เหี้ยไปครับ
<chuckles>
ผมพร้อม
ไปเลย Free Bird
เอ้ย taser taser โอเคเฮ้ย
ข้างนอกข้างนอกมีอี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 ก
ปืน
เดี๋ยวกูนับอย่าเพิ่ง
เอาปืนมาก่อนเอาปืนมาก่อน
โอเค
พร้อมพร้อมพร้อมเขาขึ้นพร้อมกันเลยปะ
ไป3 2
ไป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 
เดี๋ยวเพิ่ง
เอ้ยพี่เฮ้ยหลัง taser
โอ้โอ้โอ้
เราเสียแขไปหนึ่ง taser Taser โอ้ยทำไมกูโดนระเบิดพวกเดียวกันเป็นเหี้ยอะไรโอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันยอมยังมันยอมยัง
มันยังไม่ยอมมันถือ
มึงเข้าบ้าน
AK
ยิงดิ
ในสัส
มัน
บอกให้นอนบอกให้นอน
โอเคมันยอมแล้ว
บอกให้นอน
มันยอมแล้วนี่ก็เป็นคุย
มึง civilian เหรอ
อ๋อ
ไอ้
ไอ้เหี้ยขอโทษ
ไอ้เหี้ยหลังแอ่นเลย
ตำรวจแบบพี่มี role model ใครเป็นในหัวครับพี่
เตรียมพร้อมนะ
ไป
พร้อม
ไอ้สัตว์ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอเคมันยอมแล้วมันยอมแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
มันยอมแล้วมันยอมแล้ว
มันยอมยัง
มันยอมแล้ว
มันยอมยัง
มัน จะ
โอ้ย
ยอมจนกว่ากูจะคับมัน
โอ้ยมึงจะปาระเบิดทำครัว
ต่อไปต่อเข้าไปห้องเข้าไปห้อง
จับไป
อ้าวจบแล้ว
เฮ้ย
จริงเหรอแต่จบแล้วเหรอ
เออ
อ้าว พี่เอาขอทำการจับกุม
ไอ้
อ้าวมันไม่ใช่ปืนยาสลบอ่ะตอนกูเล่นเป็นเกมมันเป็นยาสลบนะกระบอกเนี้ย
เหี้ยสลบไม่ตื่นอ่ะดิที่มา
เปิดเลยเปิดเลย
เปิด
เฮ้ย
ไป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 
ในห้องในห้องอีกลูก
ตำรวจตำรวจโอ้โห
ไป
เนตสแปมไปเฮีย ตำรวจตำรวจ
มีคนอยู่ห้องปะเหมือนจะมีคนในห้องนะ
มีเป็นพยาบาลเป็นพยาบาลสองคนโอ้
ลงไป ไม่คอมไพลนอนหมด
ลงครับพี่
ข้างหลังเห็นมูฟเมนต์ข้างหลัง
นอนลงไป
ไปครับไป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 
มีคนมีคนมีคน
ไปดัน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 เฮ้ยมันมอบเลยว่ะ
ของกูโอ้
เฮ้ย
โอ
ไอ้เหี้ยแม่งรูด
้
พี่เซฟจับไอเวนนี่ทีผมไปจัดการในคนนั้นเอง
ไปไปไป
ไม่เห็นมันหยุดเลย โอ้เอฟไอ้เหี้ย G3 เลยว่ะ แม่งมีหน้าตายอย่างไว
โอ้โอ้โอ้
เซอร์กระจอกสัตว์เลยไอ้เหี้ย
มันใส่เสื้อหนาเกินไปหรือเปล่า taser ยังไม่เข้าโจรไม่ได้ถอดรองเท้าครับพี่มันไม่มีตัวนำไฟฟ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยเปิด
เข้าเลยนะ มันไม่มีเสียงปืนเลยนะ มัน active shooter จริงอะ
ใช่ครับ
แล้วมันยังไม่เห็นมันยังเห็นเป้าหมาย
โอ้โอ้ข้างหลังนี่ โอ้ย
ไอ้เหี้ย
นอนลงนอนลง นอนลง
ทำไมเป็นกูวะ
ปืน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 มันมีปืน
พี่ครับ ไหน taser พี่ครับพี่
ในสกูเดียวมีออเดอร์ดิเช็คเดทยัง
taser นี่
พี่เช็คเดทลงไปแล้ว
taser พี่ทำงานแปลกๆนะครับ
เนี่ยมันยิงแล้วหลับกูดูกูได้แมนเกียร์กูเคยได้แมนเกียร์
ไอ้เหี้ย